สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม FIFA Online สี่ นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผม มีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับ แล้วทำไมเมื่อวานถึงไม่ออกคลิปใช่ไหมครับผม เพราะว่ากิจกรรมคราวที่แล้วนะครับผม มันเขียนวันหมดกิจกรรมไว้ตัวเล็กมากครับผม ผมเลยคิดว่ามันหมดวันนี้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปสุ่มอะไรสักอย่างเลยนะครับผมปล่อยให้กิจกรรมมันเลยผ่านไปเลย เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันหมดวันไหน ผมก็เลยคิดว่ามันหมดวันนี้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม วันนี้ผมก็มาเปิดการ์ด อ่า ไอเทมที่เก็บสะสมมาดีกว่านะครับผม สิ่งที่ผมอยากจะเปิดก็คือการ์ด bp นะครับ เก็บไว้เยอะมากแล้วนะครับผม ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันได้เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าเก็บมาก็หลายเดือนอยู่นะครับผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบสอง ล้านนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวจดไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ เริ่มตั้งแต่อันที่มันเป็นฟิกไว้ก่อนนะครับผม อย่างนี้ สิบสอง ล้านเปิดให้หมดเลยนะครับผม ได้ แปดร้อย กว่าล้านนะครับผม แล้วก็อันนี้มันฟิกไว้แล้วนะครับ เปิดไปเลยครับผม พันกว่าล้านนะครับผม อันนี้ อันไหนที่ฟิกไว้แล้วเปิดออกให้หมดก่อนเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยไปสุ่มเล่นกันนะครับ กดไปครับ ไม่ต้องสนใจมันครับว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปคำนวณทีเดียวนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่อยากซื้อตัวอะไรนะครับผม เก็บตัวที่อยากได้ก็แพงเกิน ก็เลยเก็บไปเรื่อยๆนะครับผม มาดูนะครับผมว่าการออมของเราจะได้สักกี่บาทนะครับผม โอเค เริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับผม อันนี้เหลืออีกอันหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ น้อยสุดก็คืออันนี้ ห้า เอ็ม กับ ห้าสิบ เอ็ม นะครับผม คือสุ่มนะครับ ระหว่าง ห้า ล้านถึง ห้าสิบ ล้านนะครับผม เปิดครับ ทีละสิบเลยครับผม คลิปง่ายๆ ชิวๆนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับผม เพราะว่ายังซื้อตัวที่ผมอยากได้ก็คงจะยังไม่ได้นะครับ โอ้โห สามร้อยล้านเป๊ะเลยเหรอ คำนวณไว้แล้วเปล่าเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับผม สี่ร้อยสามสิบ นะครับ เมื่อกี้มันมี หนึ่ง ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านด้วยนะ ไปครับเรื่อยๆครับ นี่ ห้าร้อย แล้วนะ หกร้อย แล้วครับผม แปดร้อยครับ ถึงพันไหม ไม่น่าถึงนะครับผม เก้าร้อยครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ต่อไปก็นี่นะครับ หนึ่ง เอ็ม ถึง หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับผม มีอยู่ ยี่สิบสาม ชิ้นเองนะครับ โอ้โห ได้น้อยมากนะครับผม เพราะว่าต่ำสุดมันคือ หนึ่ง เอ็ม ไงครับผม เออ ได้ยังไม่ถึงร้อยล้านเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับผม ห้าล้านถึงร้อยล้านนะครับผม ไปครับ มีอยู่ตั้งร้อยสี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับผม กดยาวๆกันไปนะครับ น่าจะได้สักพันกว่าล้านมั้ง คิดว่างั้นนะครับ หกร้อยกว่าล้านแล้วครับผม โอ้โห นึกว่าจะทะลุพันนะครับผม พันแล้วครับ พันนิดๆ ไปครับ เรื่อยๆไปครับ พันสองครับผม มีแปดสิบล้านหลุดมาด้วยอ่ะ พันสี่แล้วครับ พันหกครับผม โอ้พันแปดนะ น้อยจัง เออ โอ้โห ก็ประมาณนะครับผม สี่สิบชิ้นขึ้น หนึ่งพัน ล้านป่ะ น่าจะใช่นะครับ โอ้ ถ้ามันได้ สองร้อย ล้าน สี่ร้อย ล้าน เออ แบบนี้แหละ ถ้าขึ้นแบบนี้เร็วนะ มันจะขึ้นเร็วมาก เจ็ดร้อย เออ เนี่ย มาแบบนี้เยอะๆดิ โอ้โห ยังไม่ถึง สามพัน นะ นิดเดียวเองครับผม อ้าว แล้วกดออกเพื่อ อือหือ กดออกทำไมเนี่ย เหลือหนึ่งชิ้น เปิดครับผม เออ ไม่ถึงนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ อันเดียวเลยครับ ห้าสิบล้านถึง หนึ่งพัน ล้านนะ กดครับผม โอ้ มาเลขสามตัวก็ยังดีนะครับผม
Okay.
สามร้อยห้าสิบ ล้านนะ โอเคครับ มาดูกันนะว่าได้กี่ กี่บาทนะครับผม ตอนนี้มี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านนะครับผม เดี๋ยวจิ้มเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมา แป๊บหนึ่งนะครับผม ขยับมาตรงนี้นะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ห้าสิบแปด ล้านนะครับ ตีคร่าวๆนะครับผมลบนะครับ ที่ผมจดไปเมื่อกี้นะครับผม ห้าพันหกร้อยแปดสิบสอง ล้านนะครับผม ได้มา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบหก ล้านนะครับ นี่คือการ์ด วี พี อย่างเดียวเลยนะครับผม ก็เยอะอยู่นะ เออ เฉพาะการ์ด บี พี นี้ได้เป็นหมื่นล้านนี่ผมว่าเยอะนะครับผมเยอะมากอะ แพ็คนักเตะดิ เปิดแพ็คนักเตะเล่นๆสักหน่อยนะครับผม เก้าหก ลองดูครับ ลองดูว่าเผื่อมันจะได้ตัวดีๆนะครับผม โอ้โห เดินมาครับ อือหือ มีการ์ดอะไรที่น่าจะเปิดอีกไหมเนี่ย เปิด เก้าหก นะครับผม ตัวอื่นไม่เปิดแล้วนะ เออ มันไม่มีอะไรที่แบบน่าสนใจนะครับผม วิ่งมาครับผม วิ่งมานี่เกินสิบล้านแน่ๆ กอง กองหน้าด้วย เปเล่ครับผม สิบห้าล้าน โอ้โห ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับผม อ่า มีอันไหนที่น่าสนใจอีกอากาศ นี่ครับผม โอ้โห มองข้ามไม่ได้ไง บวกหนึ่งถึงบวกห้านะครับผม หนึ่ง สอง สาม กดไม่ต้องรีรอครับผม โอ้โห เดินออกมาครับ บวกอะไรอ่ะ บวกหนึ่งด้วยอ่ะ โอ้โห ต่ำสุดเลยนะครับผม โอเคครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะ คลิปนี้ก็เหมือนกับว่ามาลงแก้ขัดไปก่อนนะครับ เพราะว่า ผมพลาดจริงๆนะครับผม คิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนะครับ มันเลยเปลี่ยนเป็นกิจกรรมใหม่ไปแล้วนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับผม แล้วก็จะเริ่มเก็บการ์ดใหม่ตั้งแต่วันนี้ด้วยนะครับผม การ์ด บี พี นะ
Okay.
โอเคครับผม สำหรับวันนี้ แค่นี้ดีกว่านะครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันดูแลสุขภาพครับผมทุกคน